สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีน มองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าสำหรับผู้ที่เคยได้ฟังตอนแรกๆของผมก็คงจะเคยทราบกันแล้วว่าผมเนี่ยเคยเปิดร้านอาหารอยู่ที่จีน ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่แถวมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เจ๊งไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ด้วยเหตุโควิดด้วยแล้วก็อีกหลายปัจจัยนะครับ ตอนนี้ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆเนี่ยก่อนหน้าที่จะได้มาร่วมกับเพื่อนเพื่อเปิดร้านอาหารกันจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็มีประสบการณ์ในการขายของอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าการเปิดร้านอาหารนี้เป็นร้านแรก แต่ว่า ก็มีประสบการณ์นิดๆหน่อยๆที่จะมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ฟังกันเนาะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้อยู่ในบ้านที่ทำการค้าขาย ซึ่งก็จริงถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือที่บ้านเป็น ข้าราชการกันมาหมดเลยนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ ตัวผมเองเนี่ย ทำให้รู้สึกว่าเรื่องการค้าขายสำหรับผมเป็นเรื่องที่ยากมากๆ คือ ให้ทำงานทำได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ๆมาบอกว่า ให้ทำงานแล้วก็คิดราคามาด้วย นี่คือชีวิตรวนทันทีมีอยู่2กรณีเท่านั้น คือถ้าผมไม่คิดราคาที่ถูกไป ก็คิดราคาแพงไปเลย ซึ่งก็หลายคนก็ไม่เอา <laughs> ก็ถ้าบอกว่าตัวผมเองจุดอ่อนคืออะไร ก็คือการตั้งราคา แล้วก็ การค้าทั้งหมด การขายของโอเค แต่ที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยเก่งจริง ก็นั่นแหละฮะ แต่ถึงว่าตัวเองจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับงานค้าขายเท่าไหร่ ตัวผมเองเนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่บ้างเหมือนกันว่า จะเป็นเจ้าของกิจการบ้างอะไรบ้าง จริงๆก็อยากขายของบ้างแบบ ก็มีเงินบ้างอะนะ <laughs> นอกจากทำข้าราชการแล้วก็อยากจะแบบขายของบ้าง ได้ พัฒนา เรื่องการขายบ้างอะไรบ้าง อ่ะ ก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นความฝันจนกระทั่งมาอยู่ที่จีนเนี่ยแหละครับ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยช่วงนั้นมีการจัดเทศกาล อาหารนานาชาติขึ้นในมหาวิทยาลัย ซึ่ง หัวหน้าแม่งานจัดเนี่ยเป็นชาวอินโด เป็นนักเรียนอินโด แน่นอนครับในงานก็ต้องมีการออกบูธใช่ไหมครับ ผมเองก็เลยถือว่า เอ้ย เดี๋ยวโอกาสนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเอามาฝึกการขายกัน ไหนๆก็ไหนๆก็ต้องสู้กันสักยก ตอนนั้นเนี่ย ผมก็ร่วมกับเพื่อนเปิดขายของนำเข้านะครับก็ซึ่งของที่นำเข้าไปเนี่ยมีทั้งสาหร่ายเถ้าแก่น้อยมีมาม่ามาม่านี่เอารสที่ไม่มีขายในแถวนั้นเอาไปขาย แล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆก็ชิปปิ้งจากไทยไปก็จำได้ว่าต้นทุนก็หลายตังค์อยู่แต่ก็ด้วยความที่ว่าไม่เคยขายของมาก่อนทำให้ผมดูตลาดก็ไม่เป็น อะไรก็ไม่ได้ทำให้เกือบทุกอย่างผิดแผนไปหมด คือจำได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคืนนั้นของเหลือเยอะมาก แล้วก็ ดูท่าแล้วแน่นอนว่าขาดทุนแน่ๆ แต่ก็จะทำยังไงล่ะในเมื่อของมันก็มาแล้วใช่ไหมครับเงินก็เสียไปแล้ว หักลบกบหนี้ไปแล้วเนี่ยก็ดูท่าว่าน่าจะ หมดไปติดลบหมื่นกว่าๆ ก็ประมาณ 15,000 ได้แล้วมั้งครับถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด ซึ่ง ก็โอเคก็เก็บไว้ก่อนจบงานไปแล้วก็ยังขาดทุนเนี่ย เราต้องมีวิธีแก้แน่นอนมันจะมาค้างอยู่อย่างนี้ไม่ได้วันถัดมาเนี่ยพอดีพอดีว่าเป็นวันที่มีการแข่งเรือมังกรประจำปีของเมืองเซี่ยเหมิน คือจริงๆเป็นของบ่อที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยผมเนี่ยแหละครับเขาก็มีแข่งทุกปีซึ่ง ตอนแรกเนี่ยเดิมทีก็จะเป็นการแข่งกันในหมู่บ้านแต่ตอนหลังๆเนี่ยเขาก็พัฒนามากขึ้นเปิดกว้างมากขึ้นก็เลยทำให้มีคนจากหลายๆที่ทั่วประเทศออกมาร่วมกันแข่งที่นี่ซึ่งพอมีคนจากทั่วประเทศมาใช่ไหมครับแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากในงานนี้ ซึ่ง นี่แหละครับ ผมจำได้ว่าในปีก่อนๆที่มีเฉพาะพวกเรากันเองเนี่ยก็มีแม่ค้าพ่อค้ามาขายของแบกะดีเหมือนกันก็ให้กับนักท่องเที่ยวหรือคนที่มาชมงานให้ได้ซื้อกินกันบ้างคือมีทั้งของกินมีทั้งของใช้เล็กๆน้อยๆแต่ก็ขายผมก็เห็นเขาก็ขายกันได้ก็ขายกันได้ดีด้วย ซึ่งผมก็ว่านี่แหละครับโอกาส มาอีกแล้ว แน่นอน ได้ระบายของแน่นอนจากที่เหลือค้างไว้ในวันก่อน โอเค คิดว่า งานนี้ก็ต้องไปเร่ขายเขาบ้างละ ผมก็รีบเลยตอนเช้าตื่นมาปุ๊บจัดแจงเอาของทุกอย่างใส่ลังพลาสติกพอดีซื้อลังพลาสติกมาไว้ตอนที่เอาไปขายวันก่อนเนาะ ก็ ใส่ลังเสร็จเรียบร้อยปริ้นป้ายราคาอะไรเสร็จแปะแปะแปะทุกอย่างปั๊บเอาวางไว้หลังจักรยานผูกให้เรียบร้อยแล้วออกจากโรงเรียนไปเลย เริ่มภารกิจการขาย ซึ่ง ตอนก่อนออกไปขายคิดในหัวอยู่ว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็เป็นคนจีนด้วยแล้วก็ชอบของไทยด้วยคือของที่ผมเอาไปขายเนี่ยมีทั้ง สาหร่ายใช่ไหมครับก็โอเคทุกคนก็รู้จักสาหร่ายมาม่าทุกคนรู้จักมาม่าแน่นอนมาต้องขายได้แหละ ผมก็กะว่าโอเคออกไปขายได้แน่นอนนักท่องเที่ยวเยอะต้องได้ คิดว่าโอเคคนไทยมาขายเองต้องได้ทุกอย่างต้องได้คิดว่าสวยหรูไปหมดแต่ว่า ทุกอย่างต้องมีแต่ <laughs> เมื่อเวลาผ่านไปครึ่งวันครับก็พบว่าคิดผิดแน่นอนเป็นอย่างมาก คือลูกค้ามีน้อยมากต่อให้คนเยอะจริงๆแต่ว่าลูกค้ามีน้อยมากๆก็จำได้ว่าคนที่ซื้อไปก็คือมีแค่แบบ หลัก10หยวนซึ่งก็ไม่เท่าไหร่เอง นะครับ ก็ไปจอดที่ไหนก็รู้สึกก็โอเคคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแต่ว่าก็ไม่มีใคร ค่อนข้างที่ให้ความใส่ใจกับของที่เอามาขายสักเท่าไหร่นะครับโดยหลายๆคนก็จะบอกว่าแบบกินไปแล้วเดี๋ยวจะเป็น ร้อนในคนเสียเหมือนกลัวร้อนในมากอันนี้บอกเลย <laughs> คือมันเป็นของทอดใช่ไหมไอ้สาหร่ายเถ้าแก่น้อยก็เป็นสาหร่ายทอด คือถ้า กินไปก็มีโอกาสเป็นร้อนในช่วงนั้นก็เป็นหน้าร้อนมาม่าก็ของทอดก็มีโอกาสเป็นร้อนในอีกเช่นกัน ก็เลยสรุปว่าเฮ้ยก็ขายไม่ค่อยดีก็เอาละ คิดว่า ยังไงก็ต้องกัดฟันสู้นะครับมัน ของมันก็ยังเหลือก็ต้องตะเวนไปเรื่อยๆจากตรงนู้นหยุดมาตรงนี้ตรงนั้น ก็ยังขายไม่ค่อยได้ แล้วก็หนำซ้ำเนี่ยเรามาเจอช็อตเด็ดของคนที่แบกดินขายนั่นก็คือ เทศกิจต้องบอกเลยว่า เป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านักเรียนไทยคนอื่นเขาทำหรือเปล่าแต่ว่า ก็แน่ๆตัวผมเองนี่แหละโดนเองกับเทศกิจของเมืองซึ่ง จริงๆหลายคนก็จะบอกว่าเทศกิจในแต่ละเมืองเนี่ยก็มีความดุอยู่พอสมควรแต่ผมบอกว่ามีความรู้สึกว่าเทศกิจที่เมืองผมเนี่ยน่าจะโอเค ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าผมเป็นชาวต่างชาติด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ย รอบแรกที่เจอเทศกิจก่อนจำได้ว่าเราก็ตั้งขายปกติใช่ไหมครับคือคนอื่นไปแล้วและไอ้นี่ไม่รู้ <laughs> ก็ยังขายอยู่ตั้งหน้าตั้งตาแบบเทศกิจเดินมาบอกว่าเอ้ยตรงนี้ขายไม่ได้นะแบบในงานนี้ขายไม่ได้เลยคือถ้าจะขาย ก็ต้องไปอยู่กันเป็น ที่คือต้องไปเป็นร้านของเขาหรือว่าบางร้านเขาเอาโต๊ะมาตั้งข้างหน้าได้แล้วก็ยังขายได้ใช่ไหมครับแต่เราไม่มีร้านไม่มีอะไรก็ขายไม่ได้โอเคห้ามขายโอเคเก็บไปย้าย ไปครั้งที่หนึ่ง พยายามเดินขายไปเรื่อยๆก็ยังไม่ได้ ก็ไปหยุดที่สอง คือจอดหยุด ก็กะว่าโอเคเดี๋ยวเผื่อจะมีใครสักหน่อยเปิดฝามาปุ๊บเทศกิจมา <laughs> คือจะเร็วกว่าทุกอย่างขนาดนี้ไม่ได้จังหวะซิทคอมมากมัน เกิดขึ้นเร็วมากเทศกิจบอกว่าขายไม่ได้ โอเคครับก็ปิด แล้วก็ไปต่อ ก็ เอาละที่แล้ว2ที่แล้วคิดว่าครั้งที่3เขาอาจจะไม่ปราณีเราเท่าไหร่ก็โอเคไปหาที่ซ่อน ก็ต้องไปแอบๆบ้างอะเนาะเลยขี่ไปเรื่อยๆปึ๊บแล้วไปเจอเหมือนกับป้ายโฆษณาเป็นป้ายบอกถนนนี่แหละครับแต่เป็นป้ายโฆษณาอยู่ข้างล่างด้วย ซึ่งผมก็ว่ามันก็ใหญ่พอกับจักรยานหนึ่งคันที่จะไปอยู่ข้างหลังได้ เราก็คิดกันง่ายๆแค่นี้ว่าเอ้ยอยู่หลังป้ายแล้วเราก็เปิดขายแล้วก็ไม่ได้เรียกลูกค้าไม่ได้อะไรก็คือแค่ยืนขายเฉยๆเลยนี่ก็ยืนขายไปสักพักได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงมั้งครับก็โอเคมีคนซื้อไปนิดๆหน่อยๆประมาณแค่แบบชิ้น2ชิ้นอะไรเสร็จ สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนเป็นคนเรียกแบบเอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเสียงแบบก็เบาเหมือนกันนะก็ไม่ได้มาก มันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะเสียงเรียกมันเรียกคนอื่นก็ไม่น่าใช่ มันต้องเราแล้วล่ะ ก็เลยโผล่หน้าไปดูปรากฏ เทศกิจช็อตฝั่งตรงข้ามกับป้ายผมขายไม่ได้นะก็ ครับครับ <laughs> สุดท้าย ก็เลยทำใจก็แบบพับโครงการเก็บลาก จักรยานกลับเข้ามหาวิทยาลัยวันนั้นก็ขายไม่ได้ไม่เท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายก็จบกันที่ขาดทุนไปเยอะเหมือนกันคติของเรื่องนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ หากจะทำการค้าขายอะไรอย่าลืมศึกษาตลาดก่อนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าตัวหนักครับผมอ๋อต้องบอกก่อนว่าสุดท้ายแล้วของไปยังไงนี่มาม่าเหลือเยอะมากเหลือเป็นลังจำได้ว่าเหลือเป็นลังเลย ลังใหญ่นะครับไม่ใช่ ลัง40ซองนะคือลังใหญ่200ซอง ก็เหลือเป็นลังเลยแล้วก็ สาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็เหลือเยอะมากไอ้สาหร่ายเถ้าแก่น้อยยังพอโอเคเราก็แจกเพื่อนกินกันได้ใช่ไหมครับมาม่าเนี่ยนักเรียนทุกคนเอามาอยู่แล้วผมก็เอาไปแจกใครไม่ได้สุดท้ายก็เลยยกไปบริจาคให้กับ ชมรมอาสาของมหาวิทยาลัยครับพอดีเขาจะไป แบบว่าบ้านนอกไปแบบไปหาเด็กบนเขาหรืออะไรเงี้ยครับก็โอเคเอามาม่าไปแจกเลยละกันเอาไปผัดแจกต้มแจกอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ก็ถือว่าทำบุญไปติดลบไปหมื่นกว่าก็ได้ความสุขกายสบายใจมานิดหน่อยนะ โอเคกลับมาที่คติของเรานะครับก็อย่าลืมว่าหากจะทำการค้าขายอะไรจริงๆผมค่อนข้างจะสนับสนุนคนที่อยากจะแบบอยากลองขายของหรืออะไรคือให้ทำเลยอาจจะไม่ต้องศึกษาตลาดมากก็ได้เพราะว่าถ้าศึกษาตลาด มากเกินไปก็จะ ติดขัดว่าเราจะไม่ยอมทำสักทีขอให้ลงมือแต่ว่าอย่าเล่นใหญ่อย่างผมที่แบบขาด กันทีเป็นหมื่นอย่างนี้ก็ มันก็เข้าตัวเยอะเหมือนกันก็อาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ลองดูตลาด แล้วก็ปรับตัวตามตลาด ตลอดเวลานะครับมันก็จะดีขึ้น เพราะว่าแบบ เหมือน อย่างแบบร้านผมจริงๆแล้ว จริงๆปีถัดมาผมก็เปิดแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรเนื่องจากว่าเราปรับรูปแบบปรับอะไรอีกแต่ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าเนี่ยแหละครับเป็นแรง สนับสนุนให้ทุกๆคนพยายามที่จะนิดทำนิดๆหน่อยๆ อะไรก็ได้ก็ขอให้มีความกล้าที่จะทำ แล้วทุกอย่างก็จะออกมา สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอนครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตเล่าไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ สถานการณ์ช่วงนี้ในบ้านเราก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับทุกท่านด้วยความเป็นห่วง ก็ไปไหนมาไหนอย่าลืมสวมหน้ากากนะครับ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ลดการสัมผัส ลดการออกจากบ้านได้ยิ่งดีนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับผม สวัสดีครับ